พิมฐาค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะจ้า
วี วาย กับพรีเซนต์รับพรีเซนเตอร์
สวัสดีค่ะ พิมฐานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน วี วาย Super Vitamin Roll On นะคะ อยู่ที่สยามสแควร์วันค่ะ วันนี้มาในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างคะกับตัวตัวนี้มันแบบเหมาะกับสาวคนไทยยังไงอะไรบ้าง
คืออันนี้มาพูดในฐานะแบบคนใช้จริงค่ะ
อืม
ก็ทางแบรนด์ได้ส่งมาให้ใช้สักพักนึงแล้วเนาะ แล้วพอเราใช้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ใต้วงแขนเราดีขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะ
อ่า
คือใช้อย่างต่อเนื่องคือ ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใส ห้า วันเลยนะ
อืม
ให้เห็นผลใน ห้า วันอ่าเห็นผลใน
เออ
ห้า วัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะ แต่งตัวสนุกขึ้น
อืม
แบบใส่สายดงใส่เดียวแขนเสื้อกล้ามอะไรเงี้ยได้มากขึ้น เที่ยวสนุกขึ้นถ่ายรูปสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันมีสูตรพิเศษเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างคะสำหรับตัวนี้
คือเขาจะมีส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ คือเขามีทั้งไนอาซินาไมด์แล้วก็ พี เอช เอ เป็น natural พี เอช เอ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ไม่ทำร้ายผิวให้หมองคล้ำค่ะ ก็ช่วยบำรุงแบบแน่นๆเลยสำหรับผิวใต้วงแขนให้กระจ่างใสขึ้นภายใน ห้า วันอย่างที่บอก แล้วก็คุมกลิ่น อย่างคนที่เขาเรียกว่า กิจกรรมแน่นนะคะ แล้วก็ออกกล้องออกกำลังกายอย่างเงี้ยเขาคุมกลิ่นแล้วก็เหงื่อได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลย
อืมเหมาะกับ่
ใช
ทุกๆสาวๆเลย
ทุกๆเพศทุกๆวัยเลยจริงๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมแบบ floral แบบดอกไม้ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้มาลองกันเพราะว่าตอนนี้มีวางขายที่ EVEANDBOY แล้วด้วย
อืมอ่ะฝากนิดนึงค่ะสำหรับใครที่สนใจอะไรยังไง
ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ แนะนำอยากให้แบบเป็นที่รู้จักจริงๆนะคะสำหรับ Vivite Super Vitamin Roll On นะคะ ยังไงก็มาลองกันได้อย่างที่บอกว่าตอนนี้มีวางขายที่ EVEANDBOY แล้วนะคะ ออนไลน์ก็มีหรือว่าติดตามใน Instagram Facebook แล้วก็ TikTok ของ ViviteThailand ได้เลยค่ะ
ล่าสุดทริปไปทริปไปทริปเที่ยวมาใช่ไหมพี่ขา
ใช่แล้วทริป
เออ
ที่ไปเมลเบิร์นใช่ไหมคะ
เออใช่
ก็คือเป็นทริปไปรับรับแบงก์กลับมา ใช่ เพราะว่าเขาไปเรียนภาษาสามเดือนค่ะ ก็ไปทั้งไปส่งแล้วก็ไปรับกลับมาด้วย ใช่
ยังไงบ้างทริปนี้ได้ไปเที่ยวอะไรที่ไหนยังไงบ้างกันบ้าง
ทริปนี้ก็สนุกดีค่ะ ได้ไปเห็นพัฒนาการภาษาอังกฤษของแบงค์ทิติเนาะเขาก็ดูมั่นใจขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้ไปแบบพาเพื่อนอีกสองคนไปเที่ยวด้วย ก็เป็นขับรถเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กล้องหาย กล้องทำ vlog หายใช่
ใครเป็นใครเป็นไกด์อะไรยังไงบ้างคะเออ
ใครเป็นคนเออเป็นไกด์อะไร
เรารับจบ ทุกทริปเรารับจบเราชวนเขาแล้วเราก็ต้องทำแผนด้วย
เออ
ใช่ เพราะเราอยากให้ทุกคน happy ไง เราเคยไปมาแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยอาอาสาทำแผนให้ค่ะ
แต่ยังมี moment แบบได้ไปเดทกันแบบ สองต่อสองอยู่เนาะ
ไปเดทเหรอ
เออหรือมีไหมจ๊ะ
จริงๆก็ อยู่สองคนเลยอยู่สี่คนก็เหมือนกัน ใช่ feel feel แบบเราก็เล่นๆหาข้าวกินกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบ sweet อะไรขนาดนั้น
จริงจริงๆเขาอยากมีแบบ moment แบบ แบบอยู่กับเราสองคนอะไรอย่างนี้แบบว่าหวานๆส่วนตัวอะไรอย่างงี้
เออสองคนเด็กกัน
ก็มีบ้างแต่พออยู่สองคนก็
บ้าง
feel แบบตีๆกันเพื่อนต้องมาห้ามอะไรอย่างงี้มากกว่า <laughs> ใช่ใช่
เออ
ค่ะ
รูปรูปคู่เขาค่อนข้างจะมีน้อยไหมมีกันอ่ะ
เพราะว่าสามเดือนเราไม่ค่อยได้เจอเนาะเราก็ขุดรูปเก่าๆที่เราเคยถ่ายมาลงประมาณว่าเออให้ได้เห็นหน้าค่าตากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วไงก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้จะไปทำคอนเทนต์ไปฮ่องกงค่ะ
น้อยอ่ะ
ก็เดี๋ยวอาจจะมีรูปมาฝาก
เรียกว่าเป็นทริปกระชับ
ทุกคน
นี่กระชับ
รักไหมคะ
ไปสี่คนห้าคน <laughs> ช่วงนี้เพื่อนเยอะมากในชีวิต
ห้าคนอ่ะ
เออ
ใช่เพื่อนเยอะไปหลายๆคนสนุกดีค่ะ
แต่สองคนยังไม่ได้เห็นหรอหรือว่าจะ
ใช่
ยังไม่ได้เห็น
มีเร็วๆอะไรอย่างงี้ไหม
เออเลย
<laughs> จริงๆว่าก็ไปกินข้าวเย็นสองคนนะก็ปกติใช่จะให้ดูมีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรก็ไปกินข้าวเย็นส้มตำปลาเผาเหมือน
อ่
เอ
เดิม
า
อที่ที่จริงพี่แบงค์ก็หวานสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยไหมพิมถาอ๋อ
ค่ะ หวานเหรอ เขาก็
เขาน่าจะมีโมเมนต์
น่ารักเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมค่ะใช่ก็ feel feel มันเป็น feel แบบเพื่อนๆมากกว่าแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับงานหรืออะไรก็แบบปรึกษากันทะเลาะกันแบบตีกันมั่งอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ๋อ moment หวานมันเป็นซีนี้อะไรอย่างเงี้ยมุ้งมิ้งก็หลายคนบอกว่า ยังน้อยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
หวานไหมอ่ะก็แบบแย่ๆเล่นกันทุกวันก็ก็โอเคค่ะแต่มันอาจจะไม่ได้มีใครเห็นไงอืมใช่ใช่ใช่
อย่างคู่เรามีแบบวิธีการเติมความหวานให้กันยังไงบ้างคะพิมฐาบางทีอาจจะไม่ได้ค่อยได้เจอกันบางทีก็ได้
อ่าจัดทริปค่ะ <laughs> เอาเนี่ยแหละเราต้องไปทำงานนะเราต้องหาเวลาเที่ยวละอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่สนุกดีเพราะว่าเวลาเที่ยวเราจะได้รู้จักอีกฝ่ายหนึ่งแบบ
ไม่ค่อย อ่าทีมเป็นสายลุย
อย่างมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆทริปอะไรอย่างเงี้ยกับสถานการณ์ที่เราต้องเจออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าการไปเที่ยวกันบ่อยๆก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ได้ดีค่ะอืม
อันนี้คู่คู่เรากี่กี่ระยะเวลาคบกันเท่าไหร่แล้วลูก
จะประมาณ สาม
สาม
สามปีกำลังจะเข้าสามปีประมาณใช่ใช่
เป็นไงบ้างสามปีมันยังต้องปรับต้องจูนหรือ
ปรับจูนอะไรกันยังไงไหมคะ
อะไรกันยังไง
ปรับจูนกันเหรอ คือคือเราเป็นคนที่ต่างกันมากแบบคนละขั้วอะไรเงี้ยเหมือนแบงค์เขาชอบแบบอยู่คนเยอะๆเพื่อนเยอะๆส่วนเราอ่ะชอบอยู่คนเดียวแบบอยู่ที่บ้านไม่ค่อยอยากเจอใครอะไรเงี้ยก็จะมีปรับกันเรื่องนี้นิดหน่อยค่ะแบบบางทีเขาชวนเราออกไปเยอะมากๆเราก็เหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนมาคุยกันว่าแบบ แกวันนี้ฉันแบบไม่ไหวแล้วฉันสามสิบแล้วฉันอยากอยู่บ้านแล้วอะไรเงี้ยบางทีมันก็ปรับกันเรื่องนี้มากกว่าแต่ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรแบบร้ายแรงค่ะก็ค่อยๆปรับกันไปแค่ไลฟ์สไตล์มันแบบต่างกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ไม่เป็นปัญหาแน่นอนใช่ไหม
ไม่ได้อะไรเนาะ
แน่นอน <laughs> เราก็ปรับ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 กันอยู่ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แน่นอน <laughs> ถามกันไปก่อนไง อ่า อ่า โอเคโอเคไหม
เนาะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะ โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะเดี๋ยว insert นี้
Welcome to Star Society.